ข้อคิด1นาทีกับพลตรีนเรศ จิตรักษ์ เรื่องคติธรรม อันเป็นมงคลชีวิตประสิทธิพร ของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี วรชาโย กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสได้ประทานไว้ เกล้าพลตรีนเรศ จิตรักษ์ขอน้อมนำคติธรรมนั้นผ่านบทกวีดังต่อไปนี้ว่า สมเด็จพระธีประทานพรสอนลูกหลาน ให้ทำทานรักษาศีลทุกถิ่นที่ ทั้งเจริญภาวนาบารมี เป็นความดีเบื้องต้นมงคลชัย ลาภและยศมิใช่ยันกันนรก ถ้าจิตตกมืดมนจะหม่นไหม้ อย่าหลงลาภเมายศคิดคดใคร สร้างบุญไว้เป็นต้นทุนจุนเจือกัน ถึงเวลาบุญต้องมาฟ้าต้องส่ง จงมั่นคงพุทธคุณบุญสร้างสรรค์ ถ้าบุญหมดยศลาภหายสลายพลัน รู้เท่าทันอย่าประมาทอย่าขาดดี หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตารักษาไว้ ฝึกทำใจให้สงบพบสุขี หมั่นเข้าวัดปฏิบัติธรรมนำชีวี บารมีต้องสร้างไว้ไม่ขาดทุน การทำบุญทำหมดตัวอย่ามัวช้า ใจต้องกล้าสละได้ให้เกื้อหนุน อย่าทำตัวสับสนจนหมดบุญ จะเสื่อมสูญตายซากก่อนจากไป อย่าอยู่ว่างห่างผู้ใหญ่ไปไม่รอด จะมืดบอดหมดหนทางสว่างใส อยากก้าวหน้าต้องขยันหมั่นเข้าไป ใกล้ผู้ใหญ่ชีวิตดีมีเด่นดัง เกียรติยศมีมาเพราะหน้าที่ อำนาจมีเพราะตำแหน่งเขาแต่งตั้ง ตำแหน่งหมดอำนาจหายไม่จีรัง ควรสร้างสรรค์ความดีเป็นศรีตน ยึดสามช่างหมั่นฝึกนึกเข้าไว้ ช่างมึงไซร้เรื่องของเขาเราอย่าสน ส่วนช่างกูชั่วดีมีหรือจน ต้องฝึกฝนช่างมันมั่นอุรา แข่งเรือแข่งพายแข่งได้หมดจดจำไว้ แข่งไม่ได้คืออำนาจวาสนา เหตุเป็นเพราะบุญเก่าเขาทำมา รู้ล่วงหน้าอย่างนี้ได้สบายใจ ยามเรืองรุ่งพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้า แม้เทวายังสยบหลบทางให้ จะหยิบดาวเดือนชมก็สมใจ คงร้องไห้วันหนึ่งแน่คราวแพ้มี มีเงินทองกองล้นพ้นภูผา ถึงเวลาก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ควรทำดีไว้ให้มากก่อนจากไป หากทุกคนได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน จะได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร เรื่องของใคร เรื่องของมันเท่านั้นเอง